ซ้ายหน่อยมิวซ้าย เกินเกินอย่ามาทางขวาหน่อย
ได้ยัง
ได้แล้ว อ่ะ มิว
ออมติดบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราดูให้
แล้วออมจะติดได้ไหมเนี่ย
ได้ นี่ติดแบบนี้ ออมซ้ายเอียง
ไม่ใช่ ออมว่าขวาเอียงนะ
ซ้าย
ใช่เหรอ
ใช่อยู่เฉยๆเดี๋ยวขยับให้
เฮ้ย
เดี๋ยว บีม
ไม่ต้องตกใจ พวกเราแค่แวะมานั่งกินกาแฟ
ใช่ บีม ดูมันสิ หน้าซีดปากสั่นเชียว <laughs>
นี่ ถ้ามากินกาแฟ ร้านเรายินดีต้อนรับ แต่ถ้าจะมาป่วน เชิญ เชิญออกไปข้างนอก
งั้นเอากาแฟมากระแทกปากแก้วหนึ่ง
ได้ รอสักครู่
เดี๋ยวบีมเงินตั้ง3-4 ล้านพี่ไม่มีให้หรอกนะ พี่ก็แค่เป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ
ถ้าแกไม่ให้ฉันยืม แกก็ไม่ต้องมานับญาติกับฉัน ฉันไม่มีพี่อย่างแก
ใช่ แกไม่ใช่พี่ฉัน แม่แกขโมยทุกอย่างไปจากแม่ฉัน พ่อฉันหลงเสน่ห์แม่แก เพราะความมารยา ของแม่แก
กาแฟได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอมิว
เขามาขอยืมเงินแต่พี่ไม่ให้
โทษทีนะ กาแฟร้านแก ฉันก็เดือกไม่ลงหรอก ไปกันเถอะบีม
ค่ะ
ไม่ต้องนั่ง เก้าอี้ทุกตัวในห้องฉัน ฉันรักเหมือนลูก แกอย่าได้เสนอหน้ามันนั่งทับลูกฉัน
ขอโทษครับคุณจุ๋ม
แล้วเป็นถึงกรรมการผู้จัดการหัดใส่สูทกับเขาซะบ้าง ไม่ใช่แต่งตัวซอมซ่ออย่างนี้ อะไรเนี่ยเปลี่ยนระบบบำบัดน้ำเสียของบริษัท500,000ฉันไม่อนุมัติหรอกนะ
แต่มันเป็นกฎหมายของเทศบาลนะครับท่านประธาน
ฉันบอกไม่อนุมัติก็ไม่อนุมัติสิเปลืองเงิน เชิญ
เอ้าคุณแม่คุยธุระอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่หรอกลูกนั่งก่อน
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
เดี๋ยวแม่ขออนุมัติงานแป๊บหนึ่งนะลูก
ค่ะ คุณแม่เป็นไรคะ
นั่นสิครับ เอกสารอนุมัติอะไรเหรอครับ ทำไมถึงต้องตกใจขนาดนั้น
ไอ้เซิร์ช แกกล้าลองดีกับฉันเหรอ
ผมทำตามหน้าที่ครับคุณจุ๋ม ในเมื่อคุณเดี่ยวโกงเงินบริษัทไป5 ล้าน ผมจำเป็นต้องขออนุมัติท่านประธานบริษัท ไล่คุณเดี่ยวออกครับ ท่านประธานหัวเราะอะไรเหรอครับ
ก็หัวเราะแกยังไงล่ะ แกคิดเหรอ ว่าฉันจะเซ็นอนุมัติไล่ลูกชายฉันออก
แต่คุณเดี่ยวก็โกงเงินบริษัทนะครับ
เหรอ ถ้าแกอยากให้ฉันไล่ลูกชายฉันออก แกก็ปลดฉันออกจากตำแหน่งประธานบริษัทสิ ทำได้ไหมล่ะไอ้เซิร์ช <laughs> ท่านประเสริฐขา นึกยังไงคะเนี่ยถึงได้เสนอวาระการประชุมปลดดิฉันออกจากตำแหน่ง <laughs>
แบบนี้เขาเรียกว่าเอาไม้ซีกมางัดไม้ซุงครับคุณแม่
แต่แม่ว่าไม่ใช่หรอก มันก็แค่ไอ้พวกเหลือบลิ้นไหล แมงมอดเม็ดงามาท้าทายพญาอินทรีอย่างแม่
จริงๆ แล้วผมไม่ได้เป็นคนเสนอปลดท่านประธานหรอกครับ
ฮะ ถ้าลุงไม่ได้เสนอ แล้วใครเป็นคนเสนอ ในเมื่อเรามีผู้ถือหุ้นอยู่แค่นี้
คุณบีมจำไม่ได้เหรอครับ ว่าเรายังมีผู้ถือหุ้นอยู่อีกท่านหนึ่ง
หรือว่า
ขอโทษนะครับ ที่ผมมาประชุมช้า
นี่แกมาได้ยังไงเนี่ยตาเดียว
ผมขอโทษครับคุณแม่ ยายบีมอะครับชวนผมไป
พี่เดียว
แม่บอกแล้วใช่ไหม มันอยู่ของมันดีๆ ไม่ให้ไปยุ่งกับมัน
ผมขอโทษครับคุณแม่
ขอโทษค่ะ
ต้องขอบคุณน้องเดี่ยวกับน้องบีมมากๆเลยนะ ที่ทำให้พี่ต้องลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ของพี่
หน่อย แกคิดว่าแกมีกันแค่สองคน จะโหวตชนะฉันได้เหรอ
แต่ตามกฎแล้ว ท่านประธานไม่มีสิทธิ์โหวตตัวเองนะครับ
ได้ ถึงฉันจะไม่มีสิทธิ์โหวตแต่2 ต่อ 2เสียง มันก็เสมอกันอยู่ดี ไม่สามารถปลดฉันออกจากตำแหน่งได้
จริงด้วย อุ๊ย แห้วเลย บีม ดูหน้ามันสิ
โธ่เอ้ยอีพวกแมงมอดเม็ดงา ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอยกเลิกการประชุมนะ เพราะมันเสียเวลา ฉันโบยบิน
เดี๋ยวก่อน จะยกเลิกการประชุมไม่ได้ค่ะ
ออม
นี่ แกเป็นคนนอก บุกเข้ามาในนี้ได้ยังไงรปภรปภ
ขนาดรปภ.ยังรู้เลย ว่าฉันเป็นใคร คุณเป็นถึงประธานบริษัท ไม่รู้เหรอ ว่าฉันเป็นใคร
แล้วแกเป็นใคร
ท่านประธานก็ลองถามลูกๆของท่านประธานดูสิคะว่าฉันเป็นใคร
ตาเดียวยายบีม
เสียอารมณ์จริงๆเลย
พี่เดียว เดี๋ยวก่อน
อะไรบีม
ถ้าเราไม่มีเงินไปใช้หนี้เฮียเต็กเขา เราไม่รอดแน่
โอ้ย เรื่องนั้นพี่รู้แล้ว จะเอาเงินจากไหนมาใช้หนี้เขาเนี่ย
ฉันมี
ๆออม
ออม เธอจะให้พวกเรายืมเหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้ให้ยืม
เอ้า ไม่ได้ให้ยืม
ฉันจะให้เธอคนละ5 ล้านบาท
5 ล้านบาท
5 ล้านบาท ค่าอะไรอะออม
นั่นน่ะสิ
คนละ5 ล้านบาท แลกกับหุ้นของพวกเธอในบริษัท
เรื่องอะไร หุ้นราคาเกือบ10 ล้านบาท ฉันไม่มาขายถูกๆให้เธอหรอก
อ๋อเหรอ งั้นก็ตามใจพวกเธอนะ ฉันไปละ
เดี๋ยว
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ก็ได้ แล้วเราจะได้เงินเมื่อไหร่
ทันทีที่มีการเซ็นโอนหุ้น
นี่พวกหนูทำอะไรกันลงไป
ผมขอโทษครับคุณแม่
หนูขอโทษค่ะคุณแม่
ฉันว่าไม่ต้องโหวตแล้วมั้งคะ คะแนนน่าจะออกมาเอกฉันท์ คุณ โดนปลดออกจากตำแหน่งประธานบริษัท
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
เอ้า จะรีบกลับไปไหนล่ะคะ มีตั้งหนึ่งเสียง ไม่รอโหวตวาระการประชุมใหม่ล่ะคะ
โหวตอะไร
ฉันจะเสนอให้ท่านประเสริฐเป็นประธานคนใหม่ ไม่รอโหวตก่อนเหรอคะ
ไม่โหวตอะไรแล้ว ถึงจะโหวตยังไง ก็แพ้พวกแกอยู่ดี ไปกลับ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
นี่คุณบีมคุณวัน
ค่ะบอส
ผมมีโปรเจกต์สำคัญที่อยากให้พวกคุณสองคนทำ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ผมอยากให้พวกคุณไปติดต่อซื้อที่ดินให้ผมหน่อย
ซื้อที่ดินไม่มีปัญหาค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องแบบนี้พวกเราถนัด
มันไม่ง่ายอย่างที่พวกคุณคิดหรอกครับ เจ้าของที่เขาห่วงที่ผืนนี้มาก ผมไปตามตื้อมาตลอด2 เดือน เขาก็ไม่ยอมขายให้ผมสักที ผมก็เลยต้องพึ่งพวกคุณสองคนนี่ไงครับ
เอออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ บอสให้ราคาเขาต่ำเหรอคะ เขาถึงไม่ยอมขายให้
ผมเสนอราคาให้เขาไป 20 ล้านครับ
20 ล้าน แล้วทำไมเขายังไม่ยอมขายอีกล่ะคะ
ก็ผมบอกแล้วไงครับ ว่าเขาห่วงที่ผืนนี้มาก เพราะฉะนั้นพวกคุณสองคนจะต้องใช้วิธีโน้มน้าว พูดยังไงก็ได้ ให้เขายอมขายที่ให้เรา เข้าใจไหม
ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ วันกับบีมไม่เคยทำให้บอสผิดหวังอยู่แล้ว
เชื่อมือพวกเราได้เลยค่ะบอส
ดีมาก ผมไว้ใจพวกคุณนะ ทำให้เต็มที่แหละ
ค่ะบอส อะไรเนี่ย นี่บีม เธอแน่ใจนะว่าเป็นตรงนี้อ่ะ
ฉันว่า น่าจะใช่นะ
บอสบอกว่า20 ล้าน ที่ตรงนี้เนี่ยนะ100,000ฉันยังไม่ให้เลย
นั่นสิที่กะโหลกกะลาแบบนี้บอสจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วไอ้เจ้าของที่มันหายหัวไปไหนของมันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองเดินไปดูตรงนู้นก่อน
ไปไป โอ๊ยอะไรเนี่ย
คุณคะ ฉันขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าฉันยังยืนยันคำเดิม ฉันจะขายที่ดินผืนนี้ ให้กับคนที่ฉันอยากขายให้เท่านั้นค่ะ ต่อให้คุณเอาเงิน100 ล้านมากองตรงหน้าฉัน ถ้าฉันไม่ขายก็คือไม่ขายค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ คนดีๆหายากจริงๆ
ดูทางสิ โอ๊ยหญ้าลกๆโอ๊ยรองเท้าฉันเปื้อนหมด ฉันยังไม่เห็นหัวใครสักคนเลย นี่แก พอจะรู้จักเจ้าของที่ตรงนี้บ้างไหม
คะ หูหนวกหรือไง พวกฉันถามว่าแกเห็นเจ้าของที่ตรงนี้ไหม
แล้วพวกคุณจะมาซื้อที่เหรอคะ
เอ๊ะเยนี่ ตอบไม่ตรงคำถามอีกแล้ว ฉันถามว่าเจ้าของที่ตรงเนี้ยอยู่ไหน
ฉันก็อยู่นี่แล้วไงคะ พวกคุณจะมาซื้อที่กันใช่ไหม
ฮะ แกว่าอะไรนะ
มันบอกว่ามันเป็นเจ้าของที่อะบีม
นี่ ถ้าสภาพอย่างแกเป็นเจ้าของที่ พวกฉันสองคนก็คงเป็นเจ้าของโครงการแล้วล่ะมั้ง
นี่เธอ เจ้านายฉันบอกมาว่าที่ตรงเนี้ยราคา 20 ล้าน แต่ดูสภาพการแต่งตัวของเธอแล้วเนี่ย 20 บาทจะถึงหรือเปล่าหรอก
เอาเร็วๆ รีบบอกมาว่าเจ้าของที่ตัวจริงอยู่ไหน ฉันไม่อยากมีปัญหา
พวกคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะคะ แต่ฉันนี่แหละ เจ้าของที่ตัวจริง
โอ๊ย ฉันละเบื่อจริงๆเลย พวกคนจนชอบทำตัวอวดรวย
แอบอ้างเป็นเจ้าของที่คนอื่นเขา ไม่อายบ้างเหรอ
มันคงไม่อายหรอกบีม ทำงานตากแดดตากลมขนาดนี้ หน้ามันคงจะกร้าน แล้วก็ด้านไปหมดแล้วแหละ
วัน ฉันว่าเราไปรอที่รถกันเถอะ ถามมันไป มันก็คงไม่รู้อะไร พวกโง่
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราไปกันเถอะ เสียเวลา อะไรก็ไม่รู้ นัดเราไว้ก็มาช้า
ฮัลโหลค่ะบอส อะไรนะคะ เขากลับบ้านไปแล้วเหรอคะ ค่ะ งั้นบอสก็ส่ง location มานะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอบีม
เฮ้ย ก็เจ้าของที่นะสิ มันกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
แล้วบอสก็ให้เราตามเขาไปที่บ้านด้วยนะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย ขายยากขายเย็นจริงๆ
โอ๊ย เออ ไปเถอะ รีบไปรีบไป โอ๊ย โอ๊ย ถึงสักที
เที่ยวไปโน่นเที่ยวไปนี่ ฉันหัวหมุนหมดแล้วเนี่ย
พวกคุณ มากันแล้วเหรอ
อ้าวบอส บอสมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ ผมก็จะมาช่วยพวกคุณอีกแรง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมขายให้เราอีกแล้ว
เอ้า ทำไมล่ะคะบอส
นั่นน่ะสิคะ พวกเรายังไม่ทันคุยกับเขาเลยนะคะ
เอ้า นี่ยังไม่ได้คุยเหรอ ผมนึกว่าพวกคุณคุยกับเขาแล้วซะอีก
ยังนะคะบอส พวกเรายังไม่ได้เจอเขาเลยค่ะ
ได้ไงอ่ะ แต่เขาบอกผมว่าเขาเจอพวกคุณแล้วนะ
ไม่เจอนะคะบอส
ใช่ค่ะ ไม่เคยเจอเลย
เคยสิคะ เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ ลืมกันแล้วเหรอคะ
นี่แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ บอสคะ ที่พวกเราไปเจอ ก็มีแต่ยายนี่นี่แหละค่ะ
สองคนนี้เขาเป็นพนักงานของคุณเหรอคะ คุณปีเตอร์
ใช่ครับคุณลูกหมู
บอสคะ บอสไปเรียกมันว่าคุณทำไมคะ
ใช่ค่ะยายนี่มันเป็นแค่คนจนที่แอบอ้างเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ
แอบอ้าง แอบอ้างอะไรของพวกคุณ
คุณปีเตอร์คะ พนักงานของคุณเขาหาว่าฉันไม่ใช่เจ้าของที่ดิน ผืนที่คุณอยากได้ยังไงล่ะคะ
คุณวัน คุณบีม คุณทำอะไรของพวกคุณเนี่ย พวกคุณรู้ไหม ว่าคุณลูกหมูเขาเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นจริงๆ
เจ้าของที่ดิน
ใช่ ทีนี้พวกเธอจะเชื่อฉันได้หรือยัง
ผมให้พวกคุณไปคุยเพื่อให้เขายอมขาย แต่นี่คุณกลับไปดูถูกเขา เขาคงจะยอมขายให้ผมหรอก
บอสคะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่รู้
ใช่ค่ะ ใครจะไปคิดคะว่าแต่งตัวแบบนี้จะเป็นเจ้าของที่ 20 ล้าน
คุณปีเตอร์คะ ฉันคงไม่ขายที่ให้คุณแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะคะ
คุณลูกหมู ลองคิดดูอีกทีเถอะนะครับ
ไม่แล้วค่ะ ฉันรับไม่ได้กับนิสัยแย่ๆของพนักงานคุณ อ๋อ ฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะคะ จะรวยหรือจะจนมันก็คนเหมือนกัน การแต่งกายมันวัดฐานะใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวดูถูกใครไปทั่ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีใครสั่งสอน เชิญพวกคุณออกไปจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ ไปสิคะ
พวกคุณสองคนกลับไปเจอผมที่บริษัท เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
บอสคะ บอส บีม จะทำยังไงดีอะบอสไล่เราออกแน่เลย
จะทำยังไงได้ล่ะ แกโดนไล่ออก ฉันก็โดนไล่ออก
โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำ